คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขอะไรเนาะนี่
เออครับพี่น้องครับเออ
เลขยัง
อ่าแม่ครู ครับดูที่เรียกนะครับเด้อ เบิ่งแม่ครูเออเออตอนนี้ก็
เดี๋ยวส่วนตัวเลขเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เออแม่ครูเป็น เอ่อแม่พระราชวิ นะครับ เออ แม่พระราชวิเป็นกา ปฐมนะครับปฐมพยาบาล เอาแนวมาวิ่นะครับ
จุดธูปให้แน่
วี พัดลมมาวีนะครับพัดลม
ไปจุดธูปให้เพื่อนแน่ครับ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นไปจุดธูป
เอากล้องนะครับกล้องจับจับกล้อง พอไปนะครับเอ่อเอาวีนะครับเอา ลมเย็นๆนะครับ ช่วยปฐมพยาบาล อ่าดูแลนะครับอ่า ยาแล้วครับยาออกนะครับยาขำนะครับ
อย่ามุงครับอย่ามุงเด้ออย่ามุงครับ
ออก มาทั้งที่
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ผมตก
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
มอยเจอไรเซอร์สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะเห็นผลจริงใน แปด ชั่วโมง ว้าวมาก ลองใช้ดูนะครับ
เบิ่งอะไรเด้อเบิ่งเบิ่งแม่ครูเด้อ เออตอนนี้เพิ่นก็มาแล้วล่ะมาพื้นแล้วเพิ่นไป เที่ยว
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แม่ทาราสิริ คุณแม่ทาราเออครับ เรือโบราณของเฮาเนาะครับเพิ่นไป
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฝนตก
เออหาโชคหาลาภเพิ่นไปเลาะไป เบิ่งมาให้เฮา หาโชคหาหมานเนาะครับเนาะ แม่นครับแม่นเออ ครับก็แม่ครู่เพิ่นเขียนให้ เอ่อ พี่น้องเอ่อที่มาขอโชคขอลาภขอมานอยู่มันคือ
อุ้ยโทษ
เอ่อดู โดยตาเจ้าของเองแต่ว่าผู้เว่าอยู่นี่ก็คือเห็นว่าเจ็ดแปดนะครับเนาะเออ เออแม่ครู่ เบิ่งเออตอนนี้ก็เบิ่ง ตัวนั้นอยู่นะครับเนาะเออมี
มะเขือนะคะ สอง สอง สองอะไรอ่ะ สอง
สองอย่างน้อ
สองแปดหรอสอง อีกข้างหนึ่งมันไปไหน นี่นี่ออกนี่ไม่มี แม่ครูเห็นเป็นสองกับแปดสองหนึ่งแปดหรือสองศูนย์แปดนะคะเลขมะเขือนะ
ครับ
สอง สองหนึ่งแปดหรือสองศูนย์แปดหรือไม่งั้นก็หกศูนย์ แปด หรือหกศูนย์สองมาดูให้หน่อยไม่ไม่ครูมองไม่ชัดอ่ะ
อ่า เออตอนนี้เป็นการ
นี่ใช่ไหมคะเป็นเลขสองไหมพี่
ให้ ด้วยมะเขือ เออตอนนี้ก็เบิ่งอยู่
พ่อเห็นเป็นเลขอะไรพ่อเห็นเป็นเลขอะไรพ่อ
ถ้ารู้ว่าตัวใดเพิ่นสิประกาศให้
เดี๋ยวนะคะ
พี่น้องประชาชนได้รู้ได้ทราบกันนะครับ
เห็นเป็นเลขแปด ใช่ไหม สองแปด อ่าแมน สองแปดใช่ไหมคะ เลขมะเขือสองแปดนะคะ
เออ
สองสองตัวบอกครับแม่ครู
สองตัวบ่ครับ
ใช่ค่ะเห็นเป็นสองแปด
สองตัว
สองแปด
อืม อ่าซอยกันพิมพ์หน่อยเด้อครับเลขมะเขือ
สองศูนย์แปดสองแปดสอง ไม่แน่ใจนะคะเพราะเห็นเป็นเลขแปดกับเลขสองมะเขือ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเขียนไปเนาะ
เออ
เขียนครับเขียน
เมื่อคืนนี้แม่ครูฝันว่าท่านย่าท่านมาบอกนะคะ ย่าท่านมาบอกอันนี้เป็นความฝันนะ ท่านมาบอกกับแม่ครูว่า ท่านมานั่งทำทำมืออย่างเงี้ย
มา
มืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยู่ข้างเรือ ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะมันจะมันจะออกมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ท่านก็พูดของท่านนะนะคะท่านท่านก็ไม่ท่านก็แก่นิดนึงอะนะ ท่านก็พูดให้ก็เขียนลงอย่างเงี้ย เขียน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 ลงไม่ครูพ่อก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้มันคืออะไรท่านก็บอกห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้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 พูดแบบเนี้ย
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ห้าแปดเจ็ด
เอ่อแม่ครูครับแม่ครู เอ่อใน ความฝันของแม่ครูก็คือห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ
ห้าแปด
เอ่อห้าแปดเจ็ดนะครับห้าแปดเจ็ด เออไม่มีครับแม่
ก็เขียนให้แล้วกันมันจะได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ไม่ต้องตำหนิกันถ้าเขียนให้ถูกก็ถูกนะคะ
ครับ
ครับเออขอให้โชคให้ลาภให้หมานสุขทุกคนนะครับเด้อ
ขอปากกาใหญ่ๆหนะครับ ขอปากกากับกระดาษหน่อยครับ
เออประกาศนะครับแม่แม่แม่ครูครับ เออประกาศให้พี่น้องได้
นี่นะคะ
อ่ะนะครับ
นี่นะคะ
ห้า
ห้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ระวังระวังหนูระวังระวัง ไม่ต้องเข้ามาแรงก็ได้
ไม่ ขอ
เออเขียนเออ ห้า
ห้า แปด
เจ็ด
เจ็ด
ห้า
ห้า
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ศูนย์สอง
ทำไมเขียนอย่างนี้ไม่ได้แต่เจตนาจะเขียนอย่างนี้ไม่เอา ฮะไม่รู้อยู่ดีๆเขียนไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ห้าศูนย์สองนะ
ไม่ใช่แม่ครูไม่มีเจตนาจะเขียนตัวนี้เมื่อกี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่
เอาอีกก็ได้เอาอีกก็ได้
ไม่ไม่เอาอีกเอาอีก
อ่าไม่
เอาอีก
เอาอีก
เป็นไรครับไม่เป็นไร
ก็ได้
เอาบ้าบอแล้วแม่ครูขอโทษลูกไม่มีเจตนา
อ่าไม่เป็นไรครับ แม่ครูครับไม่เป็นไร
ตอนนี้แม่ครูไม่มีเจตนาอยู่ดีๆสมองมันไปแบบนี้ขอโทษขอโทษนะคะพอดีมันออกใหม่แล้วแม่ครูก็เบอร์เบอร์
ครับครับไม่เป็นไร
เออแม่ครูเบอร์แม่ครูเบอร์ค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
ห้าศูนย์สองนะครับ ไอตัวที่ไม่เอาห้าศูนย์สองนะครับ
เออเนี่ยนะคะ เนี่ย นะคะที่ท่านนี้นี่มานะคะ
แปด สองศูนย์
รอ
แล้วมันก็จะอย่างนี้นะคะ
ครับ
อย่างนี้นะคะ
ครับ
ตามที่ท่านมาเนาะ นี่แหละมันก็อย่างนี้แหละมันก็แค่นี้แหละค่ะ มันสับสนแม่ครูขอโทษนะแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
รอรอ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครูตั้งสติก่อนเพราะว่าขอโทษจริงๆแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
ครับ
ถ้าออกจากทรงแล้วมันจะเหมือนคนเบลอๆมันเหมือนคนเมาเหล้า
ครับ
มันมันยังไม่กลับมาสติสตังค์ไม่เหมือนเดิมแต่แม่ครูก็อยากให้ถูกนะ
อืม
แม่ครูอยากให้ถูกแต่ว่าที่แม่ครูฝันเมื่อคืนเนี่ยความคิดสมองมันมาที่ แปดสองศูนย์มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้าท่านให้ก็คือให้อะลูกจ๋าเท่าที่เขียนนี่แหละค่ะแต่ไอ้ห้าศูนย์สองไม่มีเจตนานะเมื่อกี้มือมันไปเองไม่รู้มันมาจากไหนนะคะ
ครับ
อยู่ดีๆก็มาเขียนแบบนี้งงมากกับชีวิต ไม่ได้เป็นคนสร้างภาพเป็นคนตรงๆนะพ่อพ่อแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอะ
ผมไม่ ผมไม่งงครับผมเอาเหมือนเดิม
ขอโทษไงเดี๋ยวมันจะเยอะตัวไงใช่ไหมแม่คนเราก็อยากได้ตัวเองตัวเดียวก็ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะแปดเจ็ดนะคะห้าเจ็ดศูนย์สองสามประตูนี้ซื้อไปเลยนะคะ
<laughs> ไม่งงครับ ครับ สาธุ สาธุ
ค่ะ
สาธุ
เพราะว่านี่มันเป็นเลขพลั้งมือเลขมาจากจิตตกทางไหนไม่รู้
บ่แม่นบ่แม่นสิมาสามตัวหรอบอกคุณแม่
ครับ มันจะ
บ่แม่นสิมาสามตัวหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพ่ออยู่ดีๆท่านก็เขียนอย่างนี้จับมือแม่ครูมาเขียนแบบนี้ให้ตายฟ้าผ่าตายเนี่ยไม่ได้คิดจะเขียนมันเลยนี่
แม่นอยู่
เอาแม่ครูเป็นคนตรงนะพ่อพูดอะไรก็พูดตรงๆนะไม่เป็นคนอ้อมค้อมนะไม่ใช่เป็นคนสร้างภาพ
มีลอตเตอรี่ไหมครับ
ครับ
ห้าแปดเจ็ดห้าศูนย์สอง
คือคิดยังไงพูดแบบนั้นนะคะ
เขียนแบบอย่างเดียวเลย
เออ
เขียนผิด
แม่ครูบางทีแม่ครูให้หกตัวเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะก็นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
ยกแหยกแหในแม่กู้ครับ
นี่แหละค่ะ
สองศูนย์
แป๊บนึงเด้อพี่แม่
ศูนย์แปด
เบิ่งบ่ทันนะครับเบิ่งบ่ทันเนาะ
ห้าเจ็ด
เอาแคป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 ไว้เลยนะครับ ห้าแปดเจ็ดห้าอ่าศูนย์สองแปดสองศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ข้างนอกแม่ครูมาแม่ครูเป็นคนมีครู
ครับ
ศิษย์มีครูเพราะฉะนั้นและสิ่งที่มาทำแม่ครูชอบนะคะไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยนะคะแม่ครูได้ตามที่แม่ครูทำนะคะ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ครูจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไม่ได้อะไรได้แค่อยากให้ทุกท่านที่นี่เจริญก็มาทำนะคะ
ครับครับ
สำหรับตัวฟันนะคะ แม่ครูฟันที่เท่าไหร่แม่ครูชอบอะไรมากที่สุดแม่ครูชอบสองศูนย์กับห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด นะคะสองศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด จะมาบนนะคะส่วนถ้าจะลงข้างล่างจะลงอะไรคะแม่ครู ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะข้างล่างนะนี่มันไม่มีข้างล่างไงแต่ฟันตัวเดียวไปเลยข้างล่าง
แปดสอง
แปดสอง
งวดนี้ฟันที่แปดกับศูนย์ใครใครที่ต้องการที่จะเล่นฟันที่แปดกับศูนย์หยิบจับไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าแปดกับศูนย์ไม่มาก็เดี๋ยวจะมานอนให้
ซื้อ
ให้อะไรดีเขาจะไม่ฆ่าเราบอก <laughs> ไม่หรอกค่ะ
ซื้อ
มาครับแม่มามามา
ซื้อได้โชคดีนะครับโชคดี
อ่าน้องบีหมุนมาแล้วอ่านะครับ
ทุกคนให้ร่ำรวย ขอให้
แคปไว้เลยนะครับคุณผู้ชม
มีชัยมีโชค
ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ตั้งใจจะเขียนให้นะคะ
ที่มาเมื่อนี้ก็ให้มีโชคมีชัยด้วยกันเด้อ
บอกไว้ก่อนนะ
มาแบบปริศนามาแบบปริศนา
ไม่มีไม่มีในไม่มีในคอนเทนต์ แต่พอดีมันมาด้วยเราเผลอไปเขียนได้ยังไงไม่ทราบ ไม่มีในการความคิดสมองไม่มี
กดปิดให้ผมหน่อยนะ กดปิดให้หน่อย
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ไงเดี๋ยวบอกว่าอุ้ยแม่ครูทำไมมีเยอะจังแม่ครูก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะที่ที่ที่แม่ครูได้นะคะ
กดปิดให้นะ
ก็คือตัวนี้เห็นอยู่บนเรือนะคะ และความฝันมันก็ใช่จริงๆด้วยแม่ครูเห็นแปดเจ็ดอยู่ในเรือนะ
ครับ
เมื่อยกมือขึ้นน่ะ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าที่ที่ทรงอ่ะที่ย่าท่านให้ท่านให้ตัวนี้นะคะ นี่แหละค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับคุณแม่
คะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ก็เดี๋ยว
เน้นๆเลยแปดสอง
ใช่ค่ะ
ครับแปด
อาจจะลงนะคะแต่ว่านี่อาจจะเป็น
ครับ บน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่อาจจะเป็นล่างก็ได้นะแต่นี่อาจจะเป็นบนนะคะ
ครับ ครับ
บอกไว้ก่อนนะคะ สำหรับ ตัวเลขแม่ครูนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครติดตามแม่ครูแล้วจะรู้นะคะ ตัวเลขแม่ครูมันจะไม่ออกตรง ถ้าวันนี้แม่ครูได้สองแปดศูนย์ให้พวกท่านไปคิดเอาเองว่าสองแปดศูนย์เนี่ยถ้าขึ้นกับลงมันจะอะไร ตัวเลขแม่ครูเอาที่ไหนเป็นร้อยร้อยครั้ง น้อยทีที่จะออกสามตัวตรงๆ
ครับ
ส่วนมากจะออกโต๊ด นี่คือความจริงนะไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีไงถ้าไปบอกว่าดูดีเกินไปคนเรามีองค์มีทรงมีครูบาอาจารย์พูด หล่อแหละไม่ได้หรอกแม่รับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เลขของแม่ครูเองมันจะ ขึ้นลงอย่างละแต้ม หรือไม่งั้นก็จะโตด เพราะว่าคนเราวาสนาไม่เหมือนกันนะลูกบุญกุศลไม่เหมือนกันเราจะมาได้ตัวเลขเราจะมาได้ความโชคดีไปพร้อมๆกันด้วยตัวเดียวกันมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้จิตวิทยาใช้ความคิดนะคะแล้วก็สิ่งที่แม่ครูทำให้ในวันนี้เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยเล่นเบอร์นะคะแต่เป็นความหวังของคนจนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มาทำในวันนี้ก็คือสิ่งที่แม่ครูชอบแล้วก็แม่ครูไม่ได้นำเงินหรือปัจจัยจากผู้ใดมาใช้ในการทำพิธีในครั้งนี้สักบาทและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ครูทำในวันนี้แม่ครูให้กับวัดทุกบาททุกสตางค์ไม่เอาคืนกลับบ้านแม้แต่บาทเดียวให้ทุกคนเข้าใจนะคะสิ่งที่มาทำก็คือมีคำเดียวล้วนๆก็คือชอบค่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ
ค่ะ
เอาเองเฮงรวยๆได้กันทุกท่านเด้อุพี่น้องนะครับ
สาธ